สวัสดีค่ะเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะดูเป็นคุณนายเบาๆนะจ๊ะคลิปนี้นัตตี้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คืออิงออนถ้าพูดถึงอิงออนแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงสบู่ก้อนที่เราใช้ถูตัวเราเวลาอาบน้ำนะคะแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากคืออิงออนเขาได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาซึ่งเป็นครีมอาบน้ำปกติเราเห็นเป็นสบู่ก้อนไงแล้วเขาคือมาทำเป็นครีมอาบน้ำเลยก็เลยแบบตื่นเต้นนะคะและก็เขายังคงเอกลักษณ์ของเขาอยู่นั่นคือการใช้พวกสารสกัดจากธรรมชาติที่ใช้ในการดูแลผิวนั่นเองค่ะนี่ตัวใหม่ของอิงออนนะคะจะทำออกมาในรูปแบบของครีมอาบน้ำนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำนมจมูกข้าวนะคะแต่อันที่จริงเนี่ยเขาจะออกมาใหม่ถึง3สูตรด้วยกันนะคะมีสูตรนี้น้ำนมจมูกข้าวมีสูตรมะขามแท้แล้วก็มีสูตรสมุนไพรกันนะคะนัตตี้จะมาพูดถึงสูตรที่ตี้ชอบมากที่สุดนะคะนั่นคือสูตรนี้นะคะเป็นขวดสีเขียวคือสูตรน้ำนมจมูกข้าวนะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของบำรุงผิวที่แห้งกร้านให้มันชุ่มชื้นขึ้นนะคะบำรุงผิวให้กระจ่างใสขึ้นแล้วก็เขาจะมีส่วนผสมของวิตามิน B3 วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน E นะคะที่ช่วยบำรุงผิวเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่ช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะช่วยให้ผิวของเราเปล่งปลั่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผนังเซลล์ชะลอการถูกทำลายของเซลล์ผิวหนังค่ะทำให้เซลล์ผิวเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นนะคะที่สำคัญยังช่วยให้ผิวทนต่อรังสี UVA UVB ในแสงแดดได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะนี่ก็เป็นสูตรน้ำนมจมูกข้าวที่ชอบมากที่สุดนะคะมาดูทางด้านของแพ็กเกจแล้วก็เนื้อครีมกันเถอะนะคะส่วนแพ็กเกจของเขานะคะก็เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะก็สวยงามหยิบจับใช้ได้ง่ายๆนะคะเป็นขวดปั๊มใช้ง่ายๆในห้องน้ำนะจ๊ะสำหรับเนื้อครีมอาบน้ำของเขามาดูกันเถอะนะคะใกล้ๆเลยจะเป็นเนื้อครีมสีขาวที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะส่วนกลิ่นนะคะ หอมมากๆแล้วก็มีกลิ่นของข้าวด้วยนะคะเวลาอาบนี่ก็จะแบบผ่อนคลายสดชื่นนะคะที่นัตตี้ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะจะเห็นหน้าขวดนะคะเขาจะบอกว่านี่เลยตรงวงกลมตรงนี้นะคะผลิตจากสมุนไพรนะคะแล้วก็ no SLS ทำไมถึงบอกว่า no SLS นะคะคือสารนี้เนี่ยมันจะเป็นสารที่แบบทำให้เกิดฟองนะคะซึ่งเป็นสารเคมีซึ่งเวลาที่เราอาบน้ำแล้วเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ผิวของเราระคายเคืองได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีสาร SLS นะคะเพราะฉะนั้นนี่จะไม่ทำให้ผิวรู้สึกแห้งตึงหรือว่าระคายเคืองต่อผิวค่ะนี่แหละค่ะผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะที่เราคุ้นเคยกันมานานแล้วนะคะออกมาเป็นครีมอาบน้ำแล้วนะคะกับจากอิงออนนั่นเองส่วนราคานะคะเขาจะมี2ขนาดด้วยกันนะคะขนาดเล็กจะอยู่ที่220 ml อยู่ที่65 บาทเท่านั้นแต่ขนาดใหญ่นะคะคือขนาดขวดนี้คือใหญ่มากอยู่ที่500 ml นะคะ145 บาทเท่านั้นเองคือขวดนี้เนี่ย145 บาทนะคะหาซื้อได้ง่ายมากๆตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ Tesco Lotus Big C Boots Family Mart Makro Top 7-Eleven ก็มีด้วยแล้วก็ร้านค้าทั่วไปเลยหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตี้ไม่แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะผลิตภัณฑ์ของคนไทยจากอิงออนนะจ๊ะลองไปใช้กันดูแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะนัตตี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า